สวัสดีครับชาวไลน์เกมเศรษฐีทุกท่าน วันนี้ผมก็ มานั่งทำคลิปแต่เช้านะแปดโมงยี่สิบเก้าหรือแปดโมงครึ่งนั่นเองนะฮะ วันนี้ภาคนี้ก็จะเป็นภาคต่อของ Channel The Best จากภาคที่แล้วนะ ภาคที่แล้วผมสอน สอนอะไรวะ สอนทำเป็นเลเวลหนึ่งนะฮะ แล้วผมได้ให้ก๊อป Data ไว้ตัวหนึ่ง ก็จะเป็นภาคต่อครั้งที่แล้วผมยังไม่ได้สอน ก็จะมาสอนทำให้เป็นเวลเดิมนะฮะ บางคนขี้เกียจลบและ ทำใหม่โหลดใหม่เพราะมันนาน ก็ เข้าไปที่ exe File Explorer เลยฮะ จากรอบที่แล้วนะฮะ เข้าเหมือนเดิมครับ เอส ดี card Android Data แล้วก็ไปเกมเศรษฐีครับ ไฟล์ Language ที เอส คลิปนี้ไม่นานฮะ เพราะเป็นภาคต่อนิดเดียว ก็ Data เนี่ยฮะครั้งที่แล้วผมให้กรอบไว้ก็ลบเลยฮะ ลบไป คลิปนี้อย่าเพิ่งทำตามนะฮะ ต้องดูให้จบก่อนนะครับ ต้องไปดูภาคที่แล้วก่อนนะฮะ ถึงจะทำตามได้ อะไรวะเนี่ย ช่างแม่ง แล้วก็มาอันที่ผมให้กรอบไว้เนี่ย สไลด์ขวามาเนี่ย ของผมจะกรอบไว้ตรงนี้ นี่ Data ก็คัดลอกครับ ของคุณกรอบไว้ตรงไหน เหมือนตามที่ผมบอกครั้งที่แล้วนะฮะ ก็วางเลยครับ แบบหนึ่งนะฮะ คลิปนี้จะเป็นคลิปที่สั้นที่สุดเลยก็ได้ก็ว่าได้นะฮะ อืม ใช้เวลาผมพอสมควรครับ อืม เสร็จแล้วฮะ ก็กลับเป็นเวลเดิม ต้องสไลด์ออกให้หมดก่อนนะครับ สไลด์ออกให้หมด ก็ไปดู แป๊บหนึ่งนะฮะ เน็ตช้าไปหน่อย อืม มาแล้วฮะ เพื่อไม่ให้น่าเบื่อเราจะเปิดเสียงกันนะครับ ได้แล้วนะฮะ ก็ เนี่ยผมเล่นรอบสองไปแล้ว เนี่ยของผมกลับมาเป็นเวลสามสิบแปดเหมือนเดิมแล้วนะครับ อืม เรียบร้อยฮะ ก็จบแค่นี้ ก็ฝากกด Subscribe แล้วก็ กดติดตาม หรือกดถูกใจด้วยนะฮะ ผมจะได้มีกำลังใจทำคลิปต่อ ก็ เจอกันคลิปหน้า สวัสดีครับ